สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟดิฟ Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของตัวเลขนะครับที่แอดมินเรียกว่าเลขจากกองสลากให้มานะครับ ถือว่าถูกมา 6 งวดติดนะครับสำหรับเรื่องราวนี้นะครับไปดูผลงานย้อนหลังนะครับงวดที่เพิ่งจะผ่านมานะครับ ก็มี 4161 นะครับ 41 หรือว่าจะจัดชุดเป็นอย่างที่แอดมินบอกนะครับในคลิปนะครับ 46 จัดชุดเป็น 4661 ได้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับแล้วจริงๆนะครับมันมีตัวเลขนะครับที่เห็นไหมครับที่มี 16661 เลยนะครับถือว่าโอ้น่าเสียดายนะครับแล้วก็มีชุด49นะครับก็เป็น 4946 นะครับ ขึ้นลงนะครับถือว่าก็ยังมานะครับงวดที่แล้วมาเต็มนะครับ ก็ถือว่าเข้าเป็นงวดที่6นะครับก็มาดูของงวดนี้นะครับเป็นตัวเลขที่ถูกรางวัลที่1นะครับงวดของวันที่16พฤศจิกายน2563นะครับ งวดนี้นะครับ ก็มีหลายจุดนะครับที่แอดมินสังเกตนะครับตรงนี้นะครับ44นะครับ52นะครับถือว่าสวยนะครับ2ชุดนี้นะครับจะจัดเป็น452หรือ542นี่ก็สวยนะครับหรือว่า454นี่ก็ยังสวยนะครับรวมถึงตัวเลขที่แอดมินวงสีแดงเอาไว้นี่ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับอย่าง951อย่างนี้นะครับ ข้างบนนี้441นี่ก็แอดมินยังตามอยู่นะครับ414 414นี่นะครับ309นี่ก็สวยนะครับ455อาจจะจัดชุดเป็น454นะครับหรือว่า554นี่ก็ได้นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับที่แอดมินมองว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับ44กับ67นะครับ67นี่รักเลยนะครับเลขนี้นะครับ6776นี่นะครับ แล้วก็มีชุดตัวเลขนะครับ1459นี่นะครับน่าสนใจนะครับจะจัดเป็น914ไหม541ไหมนี่ก็สวยนะครับ หรือว่าฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็น473หรือว่า305อย่างนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ30นะครับ30มาไหม05มาไหมนะครับ0550นี่มาไหมนะครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับวันที่5ธันวาคมเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับรัชกาลที่9นะครับไม่แน่นะครับแล้วข้างบนนี่4411015นี่ก็สวยอยู่นะครับมีชุดสวยอยู่นะครับ015510นี่ไม่แน่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับที่แอดมินมองนะครับก็เป็นจุดตรงนี้นะครับที่แอดมินเคยได้โชคบ่อยนะครับ ก็เห็นเป็น549นะครับ549หรือ569นี้มองได้นะครับ กับ541นะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับตรงนี้นะครับ ก็ลองลุ้นดูนะครับดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขตรงบาร์โค้ดนะครับเคยให้โชคแอดมินบ่อยเหมือนกันนะครับแอดมินก็เลยนำมาฝากนะครับเพื่อเป็น แนวทางหรือว่าเป็น ข้อมูลนะครับ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับแอดมินก็ขอเรียนว่าเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับเพราะว่าเป็นเพียงการวิเคราะห์ของแอดมินเท่านั้นนะครับแอดมินก็ไม่สามารถการันตีได้ว่า ตัวเลขนะครับทั้งหมดนะฮะจะออก 100% นะครับแอดมินก็เพียงนำเสนอเป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ ปล่อยผ่านนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับเอาละครับมาดูเรื่องราวของหวยซองบ้างนะครับเลขนำลาภนะครับอาจารย์ช้างนะครับเด่น3ครับงวดนี้ แล้วก็เลขรองนะครับ4กับ9นะครับชุด3ตัว3 4 9 7 3 7 4 4 9 0 4 3 7 4 8 5นะครับ3 9 1 3 2 9 9 3 0 9 4 6 9 8 3นะครับส่วนชุด2ตัวนะครับ3 1 3 2 4 1 4 2 9 1 9 3 3 4 3 7 4 5 4 9 9 5 9 6นะครับ ระวังเบิ้ล3 3 4 4 9 9นะครับก็ถือว่าน่าสนใจหลายชุดอยู่นะครับ มาต่อกันที่เลขนำลาภนะครับเซียนโปนะครับ เด่น5นะครับเด่น4กับเด่น9นะครับรอง5นะครับ ชุด3ตัวครับจัดเอาไว้495นะครับ495นี่ตรงกับทาง หวยของ เสือตกถังนะครับเสือตกถังนำลาภแล้วก็ ปฏิทินหลวงปู่สวงด้วยนะครับ931นะครับเลขมงคลแน่นอนครับ529เลขมงคลนะครับ439นี่นะครับ956 541ตรงเห็นไหมครับ541ตรงกับเลขเมื่อสักครู่ที่วิเคราะห์ด้วยนะครับ456 942 536 425 918 582นะครับ ชุด2ตัว41 91 51 43 93 53 45 94 56 47 95 57นะครับก็น่าสนใจหลายชุดนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นเลขนำลาภของอาจารย์กุ้งนะครับให้เด่น5นะครับเด่น5รอง2กับ6มานะครับชุด3ตัว526 572 295 281 235นะครับ569 586 647 650 672นะครับชุด2ตัว51 52 21 23 61 63 54 56 26 27 64 68นะครับ55 22 66เป็นตัวเบิ้ลนะครับก็น่าสนใจอยู่นะครับน่าสนใจนะครับ ก็มีอย่าง650นี่ก็ไม่แน่นะครับ650ไม่แน่526นะครับ526นี่ก็ไม่แน่นะครับ526แล้วก็647ก็ยังเป็นไปได้นะครับ647นี่ นะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆดูไปนะครับยังมีเวลานะครับเดี๋ยวค่อยตัดทอนไปนะครับดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ มาดูที่เลขกำลังวันบนนะครับของอาจารย์ธินกรนะครับวันนี้ออกวันอังคารนะครับก็จะมีเด่น0เด่น4เด่น6นะครับ ก็ตรงนะครับตรงหลายสำนักเลยนะครับที่เพิ่งจะเล่ามาเมื่อสักครู่นะครับมีทั้ง4ทั้ง6นี่นะครับ มากันเต็มเลยนะครับสำหรับ3 4 2ที่เพิ่งจะแนะนำไปนะครับ แล้วก็สูตรโหราครับสูตรโหรา หวยออกวันอังคารที่1นะครับต้องมี2 3 7นะครับเลข2เลข3เลข7นะครับมาทั้ง3ตัวไหม732 723นะครับ ช่วงงวดนี้ก็เห็น เพิ่งจะเริ่มต้นงวดนะครับแต่แอดมินก็เห็น2 3นี่มาหลายสำนักแล้วนะครับ2 3 3 2นะครับ แล้วก็เลข7นะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับส่วนอันนี้เป็นปฏิทินจีนนะครับเป็นเรื่องราวสุดท้ายที่จะนำมาฝากนะครับ ก็1ธันวาคม2563นะครับ920นะครับก็น่าจะชัดเจนอยู่นะครับ920นะครับส่วนเลขที่จะชุดเอาไว้นะครับ920 906นะครับ289 291 037 023นะครับแล้วก็ชุด3ตัว2ตัวนี้จะมีเด่น9เด่น2เด่น3นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆลองดูนะครับพิจารณาดูนะครับ ก็ถือว่า ไม่เข้าเท่าไหร่นะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเหมือนกันนะครับเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับเรื่องราวข้อมูลนะครับของตัวเลขนะถ้าท่านจะนำไปใช้ในการลงทุนก็อาจจะยังมีความเสี่ยงสูงนะครับสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอขอบคุณที่มารับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับกดติดตามถ้ายังไม่ติดตามนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ